สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำน้าใหญ่นะครับน้าใหญ่วัยเก๋านะครับ แต่ต่อไปผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ใหญ่นะครับ แกไม่ได้ตกปลามาเป็นสิบปีนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็คือตกมาเป็นยี่สิบปีเหมือนกันนะครับ ก็คงทราบอายุกันนะครับว่าตอนนี้พี่เขาจะอายุเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้เชิญมานะครับ เชิญมาเลยนะครับ มาเป็นคนที่คอยช่วยดูแลช่วยสอนผมนะครับ ในการที่จะตกปลาเกือบทุกประเภทนะครับ ต่อไปคงต้องเรียกว่าพี่ใหญ่วัยเก๋านะครับ ดูนะครับว่าแกจะรื้อฟื้นแล้วก็สอนผมได้ขนาดไหนนะครับ สอนเซียนอย่างผมด้วยเนี่ยไม่สอนยากนิดนึงนะครับ ไม่ใช่สอนกันง่าย ๆนะครับ ดูนี่ครับว่าผมจะได้ปลาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับ หลังจากที่รับประทานแห้วมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แห้วเต็มกระเพาะแล้วนะครับ ดูนะครับว่าจะได้ปลามากินบ้างหรือเปล่านะครับ